สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมหน่อยพาณิชย์นะครับจะพาทุกคนมา เยี่ยมชมนะครับที่โกดัง CM นะครับเป็นโกดังสินค้านะครับวันนี้มีสินค้าใหม่ นะครับมานำเสนอให้กับ ทุกๆท่านนะครับกับพี่น้องชาวเครื่องเสียง ได้รับชมกันนะวันนี้มีสาย แคท หก เอ นะครับเป็นสายรุ่นใหม่ ที่จะ เข้าสู่ท้องตลาดนะครับวันนี้ก็จะมา test ระบบ นะ test ในเรื่องของสายนะครับว่าจะมีความ ไวนะครับต่อเสียงนะครับหรือว่ามีความยาวในการที่ที่เราจะใช้งานเนี่ย ตั้งแต่ห้าสิบเมตรแปดสิบเมตรถึงหนึ่งร้อยเมตรนะครับจะมีความเสถียรมากน้อยเท่าไหร่เนี่ยวันนี้เราใช้ เอ็ม สามสิบสอง อาร์ Lite นะครับเป็นตัว test test ระบบ นะ แล้วก็ จะเป็น stage box นะ stage box ก็จะเป็นของ Behringer นะสามสิบสองเช่นเดียวกันนะครับอ่าเป็นตัวนี้นะนะแล้วก็ ในเรื่องของสาย แคท หกนะครับก็จะมี เป็น เป็นตัวนี้ นะครับนี่ อ่าเป็นเป็นรุ่นใหม่เป็นเป็นสายใหม่สีดำสวยนะเดี๋ยวในเรื่องของรายละเอียดนะครับผมจะลงรายละเอียด อ่าให้ทุกคนได้ได้ได้รับชมกันแต่วันนี้เนี่ยผมจะมา test นะครับ ทั้งหมดก็จะมีอยู่สาม สามรุ่นนะครับก็จะเป็นห้าสิบเมตร แปดสิบเมตรนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยเมตรนะครับตอนนี้เราเราต่อสาย ตัวนี้อยู่อยู่ห้าสิบเมตรอยู่เอาครับนะม้วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมา test สายที่เป็นสายแปดสิบเมตรแต่ว่าก็คือสายแปดสิบเมตรเนี่ยเราจะไม่ test เพราะว่ามันจะมีสายม้วนร้อยเมตรอยู่นะครับถ้าเรา test สายม้วนร้อยเมตรนะครับแปดสิบเมตรก็คงไม่น่าจะใช่ปัญหาอันนี้เป็นหนึ่งร้อยเมตรนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคลี่ออกนะครับว่าแล้วก็มา test กับ mix นะไปไปหา stage box เลยนะครับว่า จะใช้ได้นะครับมากน้อยเพียงใดหรือว่ามันมีประสิทธิผลมากน้อยเพียงใดปะนะเดี๋ยวเราไป คลี่ออกกันเลยอ่ะ พี่วุฒินะครับเดินสายไปนู่นเลยเดี๋ยวผมจะได้คลี่ออกไปนะครับนะเดินไป ดูสังเกตดูสายนะครับตากล้องเนี่ยสังเกตดูนะครับมามาสังเกตเราดูสายเห็นเห็นไหมครับสายเราอ่อนมากเหมือน ผมมองที่แรกนะมองเราคิดผมมองได้เอ๊ะมัน เราก็เหมือนเป็นเป็นสายไม้เลยนะ เนี่ยสายไม้ก็เป็นอย่างนี้นะแล้วก็เดี๋ยวจะมีสายไม้อีกนะครับเพื่อเดี๋ยวมีสายไม้อีกสายไม้ที่นำเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะ test test ไม้เนี่ย test ไม้สายเป็นร้อยเมตรเลยนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับมา test เจ้าสายแลนตัวนี้กันก่อน นะครับอ้าวโอเคก็ต่อไปที่ ฝั่งแลนนะครับของ mix นะเราใช้ mix เอ็ม สามสิบสอง อาร์ Lite นะครับ โอเคนะลอง test ดูนะ ปล่อยสัญญาณมาได้เลยนะครับ นี่ฮะมาแล้วเพื่อนๆนี่เราต่อกับ stage box อยู่นะครับ เราเปิดเพลงจากโน้ตบุ๊กอยู่นะครับ เพื่อเข้ามากับ stage box นะครับนะ เจ้าสวิตช์ตัวนี้นะครับ ถ้าถ้ามันถ้ามันลิงก์กันอยู่ มันก็จะเป็นสีเขียวนะครับของ Behringer เนี่ยนี่ ก็ถือว่า ผ่านจริงๆนะผ่านจริงๆนะครับสำหรับสาย Cat ตัวนี้นะครับ
ก็จะมีตรงกลางนี้ด้วยเป็นพลาสติกนะฮะที่เป็นสี่เหลี่ยมด้านนะฮะตัวนี้จะกั้นนะครับไม่ให้สายแต่ละ แพรเนี่ยมันชนกันนะครับแล้วก็ไม่ให้กวนเรื่องของตัวสัญญาณกันนะครับแล้วก็โครงสร้างของเขาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของตัวฟอยล์นะฮะเห็นไหมครับเป็นฟอยล์เนี่ยกระดาษฟอยล์เนี่ยอย่างเหนียวมากเลยนะฮะฟอยล์เนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรถ้าถ้าเห็นฟอยล์ไอ้อย่างนี้อยู่ในสายต่างๆนะสายสัญญาณก็ให้ทุกคนเข้าใจเลยว่ามันคือตัวที่ป้องกันคลื่น วิทยุ คลื่นรบกวนจาก วิทยุต่างๆโทรศัพท์ก็ดีวอก็ดีนะครับที่เวลาเราไปใช้งานตามหน่วยงานราชการเราจะเจอคลื่นแทรกเยอะมากนะครับถ้ามีตัวฟอยล์ตัวนี้จะช่วยคุณสมบัติของเขาจะช่วยตรงนั้นนะฮะ คลื่นรบกวนจากสายไฟนะฮะจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือสายไฟต่างๆที่เวลาเราไปเดินคู่กับสายไฟเอ๊ะทำไมมันมีเสียงจี่เสียงฮัมหรือมีเสียงอะไรแทรกๆที่บางทีก็บางหน่วยงานเนี่ยก็จะเจอนะครับปกติอาชีพอย่างเราเนี่ยหนีไม่พ้นแน่นอนฮะสายสัญญาณสายใหม่ไปด้วยกันแน่นอนนะฮะต้องมีนะฮะตัวถ้าเจอชิวที่เป็นจากถักนะฮะตัวนี้จะช่วยป้องกันเรื่องของตัวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะฮะ
เรา test แบบเหยียบกันเลยนะครับ
ขยี้ด้วยขยี้ด้วย
<laughs>
ขยี้พวงมาลัยด้วยเออขยี้พวงมาลัย
เนี่ยฮะเนี่ย นี่ครับเห็นไหมครับ
ไปตรงตรงนั้น
ครับเหยียบครับ ก็ยังปกติอยู่เห็นไหมครับ อ่า ใช้รถเหยียบเลยนะครับใช้รถเหยียบเลยนะอ่า แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวซอบอกว่าเดี๋ยวเอาคันใหญ่
เสียงก็ยังดังดีเหมือนเดิม ดังกว่าเดิมอีก
គេខ្លះណាមែនេះមិនជាណាស្រណោះណោះអាណាបើថាកូនមានចិត្តសំណោះទេហើយក្រមនេះថ្ងៃវាមិនជាអូនអើយ។